สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ผมหนุ่มนะครับแล้วก็
ผมแอนครับ
อยู่กับเราอีกแล้วอีกเทปหนึ่งของ Bromo สำหรับเทปนี้เป็นเทปสุดท้ายของ Bromo แต่เป็นเทปที่พิเศษมากๆก็คือเป็นซีรีส์ที่สูงสุดที่เราอยากแนะนำก็คือ
ใช่
Rocky Series หรือ All Solid เท่าเอง
ใช่ครับ
เป็น All Solid ที่เรียกว่าหน้าตานอกเหนือจากหน้าตาแล้วก็ซุ้มเสียงแล้ว ราคาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าโอ้โห ว้าวอ่ะ
ใช่ใช่
ขนาดผมเห็นเองยังว้าวเลยเราเริ่มต้นที่ตัวแรกนะครับ นี่
ดี
อยากจะแนะนำเลย
นี่นี่นี่
โอ๊ย BAR 1H ตัวนี้อยู่ในทรงของ Dreadnought
ใช่ครับเดนนอต
สเปค All Solid ก็คือไม้หน้าเป็น spruce นะครับ แล้วก็ back side เนี่ยเป็นมะฮอกกานีทั้งหมด เพื่อนๆอาจจะงงว่าอุ้ยทำไม
ใช่ครับ
spruce สีนี้ไอ้ก็เขาจงใจนะทำสีให้มันดูแบบเป็นตะวันตก แล้วมีการแต่งแอบวินเทจเขาเรียกอะไรนะ
relic ให้มันดูเก่าๆ relic ให้มันเก่าๆนี่
ลิลิกนิดนึง แล้วก็ที่เห็นป้ายเขียวๆที่พี่เพื่อนเห็นนะก็คือเป็นพลาสติกฟรี
ใช่ครับ
คือวัสดุที่อยู่ในนี้ไม่ว่าจะเป็น nut ไม่ว่าจะเป็นหย่องนะเป็นกระดูกแท้ทั้งหมดไม่มีส่วนผสมของพลาสติกแล้วก็ในส่วนของอื่นๆด้วยนะทำให้กีตาร์ตัวนี้มีความแบบเป็น
ใช่ทำจากธรรมชาติไม่มีพลาสติกเลยครับ
real natural อย่างสูง
ใช่ใช่
แล้วก็ลูกบิด die-cast ตัวนี้ทำแบบเขาเรียกว่า antique
antique ดูให้มันเก่าๆทำดูเก่าๆหน่อย
มันจะเป็นแบบโลหะผิวเก่าๆสวยๆ
ใช่
แล้วก็ส่วนอื่นที่น่าสนใจมีแล้วบ้างครับพี่แอน fingerboard
ใช่ครับ fingerboard ก็เป็น
ยังคงใช้เป็นไม้อะไรเอ่ย
ไม้ ebony ครับ
โอ้โหแล้วดูลายเดี๋ยวดูลายที่พี่แอนถือแล้ว
โอ้โหเนี่ย
ตัว bridge ก็เป็น
ใช่
ebony เหมือนกันนะครับรวมถึงคอนี่ให้เราให้ดูที่คอพี่แอนให้เขาดูที่คอ
ใช่ นี่ดูครับที่คอนะครับเป็น inlay เป็น eagle eye
ใช่คือถ้าเพื่อนๆดูเดี๋ยวเราจะ close up ให้ดูใกล้ๆนะว่า
ใช่ ดู
inlay ของเขาเน่ะเป็น eagle eye เป็นตาเหี่ยวเป็นมุกเป็นมุกฝังมุกแล้วก็ขอบทองทอง
เป็นตาเหี่ยววาวๆหน่อย แล้วก็ตรงพินนะครับก็เป็นนี่ครับเป็นพิน
ขนาดบนพิณก็ยังทำเหมือนกันแล้วก็ข้างหลังที่คอมีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
ทำเหมือนกัน นี่ครับ
คอเป็นมะฮอกกานีเสริมด้วย
ออร์แกนี
ebony เหมือนกันที่เป็น5เส้นนี้
ใช่
ทำให้ตัวคอแข็งแรงนี่ข้างหลังก็เขาก็ทำวินเทจเหมือนกันนะทำตาม
งานละเอียดใช่งานละเอียดสวยครับคุ้มค่ามาก
เก่าๆเหมือนกันนะ อันนี้คู่นี้เรียกว่าเด็ดเลย
ใช่
สำหรับ All Solid Spec Size Dreadnought เรามาต่อกันอีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำอันนี้คือที่ผม
ใช่
ตัวไหน อยากเริ่มตัวนี้ก็ไปได้ รุ่นอะไรเอ่ยแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักหน่อย
รุ่นเป็นทรง parlor ครับตัวนี้
รหัสรุ่น
BAR 6ครับ นี่สวยๆครับไม้หน้าเป็น
ซีด้า
cedar spruce ใช่ไม้ข้างกับหลังเป็นมะฮอกกานี นี่ครับ
นี่ ไอ้บนนี้เนี่ย ตัวนี้ไม้หลังไม้ข้างเนี่ยเขามีใช้ไม้
เ
ebony ผสมด้วย
เป็น ebony ครับ ebony ครับ
รวมถึง binding ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเรา close up ให้ดูเนี่ยความสวย
ใช่ครับ
มีการใช้ frame มีการเดินขอบมุกต่างๆนี่ขนาดแม้แต่ตัวหมุดกดสายสายสะพายหมุดติดสายสะพายทั้งข้างบนข้างล่าง
ใช่ครับ นี่ครับ ครับ
แล้วก็ลูกบิดเนี่ยก็ทำเป็นแบบว่า antique boutique เรียกแนววินเทจแนวคลาสสิกคลาสสิก
ใช่ดูแบบดูเก่าๆหน่อยประมาณนี้ครับ
แต่วัสดุรู้สึกจะเป็น brass นะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่เป็นพวกนิกเกิลหรือเหล็กธรรมดานะนี่ใช่เป็น die-cast brass
ใช่ครับ แล้วหัวก็เป็น slot head เป็นรุ่นเดียวที่เป็นเห็นนั้น
นี่คือแนวแบบวินเทจวินเทจนิดนึง
วินเทจวินเทจหน่อยครับใช่
โหนี่ได้กล
ส่ง parlor สวย
นอเมริกันตะวันตกมาเต็มสูบเลย
ใช่ใช่
ไซส์นี้ก็สำหรับคนที่อยากได้กีตาร์แบบไซส์เดินทางท่องเที่ยวเขาเรียกว่าซื้อชื่อไซส์อะไรนะ
ใช่
เอาทางการอีกสักทีหนึ่ง
Parlor ครับ
Parlor ห้ามพลาดนะครับ BAR 6 ไซส์
ใช่ Parlor
Parlor อีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าคอ สายเดินทางน่าจะชอบตัวนี้ส่งให้ผมเลย
ใช่ครับ ครับ ไง
ตัวนี้อะไร
นี่ครับ
ชื่อรุ่นอะไร พี่แอน
นี่ครับ BAR 3ครับ
เป็นไซส์อะไรเอ่ย
จะดู
Traveler
Traveler Traveler เออ
รุ่นนี้เป็น Traveler ก็สำหรับคนเดินทางแบบที่เรียกว่าใช้เล็กจริงๆไซส์เล็กจริงๆ
Traveler
ยังเป็น all solid นะครับ หน้าเป็นไม้
ใช่
spruce back side ก็เป็น ebony โอ้สวยๆเลย
ใช่ครับ
นี่ตัวคอนี่เขาเรียกว่าเสริมความแข็งแรงตัวเล็กแต่รับรองว่าแข็งแรงทนทานแน่นอน แล้วก็ลูกบิดเป็น die-cast black standard นะตอนนั้น
ใช่ครับไม่ห้าชิ้นเหมือนกัน
อ่ะมาเดี๋ยวตัวท้ายที่เราอยากจะแนะนำ แล้วก็เป็นตัวพระเอกของรายการนี้ นี่เลย
ใช่ พูดเลย
BAR5 CE ครับ ตัวนี้เป็นทรงอะไรเอ่ยพี่แอน
ทรง
Hillside Concert ก็คือนี่เว้าแบบลึกๆเนี่ย
Hillside ใช่
แล้วก็เป็นไฟฟ้าด้วยนะ เห็นตัวกีตาร์เขาไม่มีอะไรเลย แต่เป็นภาคไฟฟ้าซ่อนอยู่ตรงนี้เป็นภาคไฟฟ้าของอะไรเอ่ยพี่แอน
ของ Fishman ครับผม
Fishman นะ Sonitone นะครับ แล้วก็เก็บงานเรียบร้อยหน้า spruce back side
แล้ว inlay นี่ inlay นี่เป็นแบบเป็นภูเขา
เป็น all solid ทั้งหมด นี่ inlay ก็เป็นโลโก้เป็นโลโก้เป็นฝังมุกเป็นลายภูเขาของเขานะครับ
นี่ โบโม
ตัว dot บนพิณก็
เห็นแต่ก็อีกอาย
เป็น Eagle Eye เหมือนกันนี่รถตัวแม้แต่ตัว cowboy rose เนี่ยตัวครอบรอบของซาวโฮเนี่ยก็ใช้เป็นมุกฝังแทน แล้วก็มีการขอบดำๆนี่คือไม่ได้ทำสีเลยนะ เป็นขอบแบบ2ชั้น
ใช่ครับ
คือใช้ไม้ ebony มาเสริมความแข็งแรงตัวนี้อีกชั้นหนึ่ง
ใช่ใช่
งาน fret งานอะไรถือว่าเรียบร้อยเลยในราคาที่เรา
โอ้งานดี
เรียกว่าเบามากๆอ่ะหมื่นกว่าบาทสเปคไม้ที่เป็น all solid ใช้เกรดพรีเมียมขนาดนี้เขาเรียกว่าคุ้มจริงๆ ผมบอกว่าคุ้มจริงๆ แล้วก็นี่คือทั้งหมดของ all solid นะครับ เดี๋ยวเราจะ ให้ดูพวกทั้งหมดนี้ก็คือมาพร้อมกระเป๋าเหมือนกัน
ใช่ครับ
มาพร้อมกระเป๋าเหมือนกัน นี่ก็คือทั้งหมดที่เราจะแนะนำในรุ่นของ Rocky Series ของ Bromo นะครับ แล้วก็เดี๋ยวในโอกาสนั้นนะโอกาสถัดไปเราจะแนะนำสินค้าตัวใหม่ๆ ที่เรียกว่ารับรองเด็ดแน่นอน ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง HongsengMusic ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ